สวัสดีจ้าครูน้อย101จ้ามื้อนี้มาบ้านไผ่ มาพบผู้สาว ต่ำสาดจ้านี่อุปกรณ์ต่ำสาด ต้นผือแม่นบ่ค่ะคือต้นกก ต้นกกเอามาซอยตากแห้งก่อน บัดนี้ก็มีการย้อมสีอีกได้จ้า อยากได้สีแดงก็ย้อมสีแดงอยากได้สีเขียวก็ย้อมสีเขียวอันนี้บ่ได้ย้อมจ้ะ ก่อนสิตำ ก็ไปใส่น้ำให้มันอ่อนกันเนาะ มือเสียบเมื่อว่าท่านมา มือเสียบเมื่อว่าท่านมาอันนี้คือ จีนี่จีนี่อุปกรณ์เสียบเสียบไปเสียบมา เตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ มีสีแดงสีเขียวสีขาว อันที่ตำได้แล้วก็หอยโชว์ไว้อยู่ค่ะ
ตากแดดแห้ง
โอ้ตากแดดให้มันแห้งมาจ้ะ โอ้ผู้บรรยาท้องถิ่นนี่ดีจ้ะ ตัดขอบยางงามเลยจ้ะเฮ็ดสีสลับกัน สีสันสวยงาม โซ่ไว้หลาย งามแห้ง นี่แหละจ้ามือตำเฮาจ้ะมือเสียบบ่ทันมาเนาะ
มือเสียบบ่ทันมา
มือเสียบบ่ทันมาโอ้วันนี้ฝนผลิต กับโซ่ไว้จังซี่แหละจ้างามแห้ง
เรือมาแล้วได้
มื้อนี้มือเสียบคือมาสวยเนาะ นี่บางทีละเฮาหยอมไว้โอ้ยงามจักเนาะ
สีแดง
เป็นงาน แฮนด์เมดทำด้วยมือจ้ะ ว่ามีเครื่องจักรดอกจ้ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเคยสมัยพ่อแม่เฮาพาทำเนาะ แล้วก็มาตำ มีสีเขียว เขียว เขียวเหนียวซับ สีแดง แดงส้ม น้ำเงินค่ะสีน้ำเงิน งามแห้ง เดี๋ยวสิตำให้เบิ่งหน่อยจ้ะ ว่ามันสิงามบ่ เอาไปปูเบิ่งหมอลำจ้ะ ไปปูเบิ่งหมอลำสาวหน่อยเพชรบ้านแพง เบิ่งม่วนม่วนฮะ
ปูเบิ่งมานั่งไปซื้อตลาดที่ห้างๆนั่นน่ะไปโต
โอ้ยมันอันนั้นมันเขาไปขายในงานมันเป็นอันนั้นจ้ะค่ะเป็นอีหยังก่อ พลาสติกคือหยังสินะมันกรอบมันบ่คือของหมูเจ้าเฮาเฮ็ด
นี่มันปูนอนได้เนี่ย
ค่ะ เออนี่บ่ร้านหน่อยสิมาตำบ่ร้านหน่อยนี่ เออร้านหน่อยสิมาตำหมูกบ่ ตำสาดบ่
ร้านน้อยสิมาตำเป็นบ่
อืม
อีหลา อีหลาเอ้ย อีหลา
วันนี้เฮาก็สิตำละจ้ะนี่ขั้นตอนการตำสาดจ้ะ อยากได้ลายใดก็เอาใส่ลงไปค่ะขั้นแรกก็เอาสีขาวก่อนบัดนี้ สีเขียวไปมันสิออกมาเป็นลาย บน ใส่เลย
เจ๊จริงจริงอ่ะเจ๊จริงจริงอ่ะเจ๊จริงจริงจริงเจ๊จริงจริงอืม อืม
นี่มือตำเหรอมือฟัดมือตำ นี่มือเสียบจ้ะ ต้องใจเย็นนะจ้ะ ต้องใส่ความ พยายาม
ถ้ามือเสียบจริงๆเขาเสียบเร็ว
จ้ะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะไล่เสียบงามอยู่ เพราะว่าอยู่ทางบ้านบ่เคยมีนะจ้ะ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ค่อยบ่ฮู้ดอกว่าได้มาจากไส
โรงเรียนวงการวิทย์เขาก็สอนอยู่ตัวแต่ก่อน
บ่เออนั่นที่รักษาไว้เนาะ
สอนเด็กน้อย
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
สอนตามโหกสอนตามศาสตร์
อืม
บ้านแม่ครูสอนแต่ก่อนแม่ครูสอนก็สอนเด็กนักเรียน
อืม
ยื้อยื้อยื้อเออยื้อยื้อยื้อเออยื้อยื้อยื้อ
มีการเลือกสีอีกเด้อจ้ะ มองข้างๆเขาก็เก็บปลายไปนำเลยจ้ะให้มันแน่น เก็บพับไปนำบ่แม่นตำไปซื่อๆเก็บปลายไปนำ
อันนั้นอ่ะ
มื้อนี้ใส่ สามสี เดี๋ยวว่างๆสิมา สอนเสียบก่อนล่ะจ้ะ ให้ว่างๆก่อนไหนสิมาเสียบฝึกเสียบนำ
อีก40 มือเขาก็เสร็จแล้วเขาก็บ่ตามแล้ว
เออ
โต๊ะมันเล็ดโต๊ะมันเล็ด อันนี้กบ ผืออยู่ในน้ำที่ผืออยู่ในน้ำอันนี้กบ
อ๋อ ตำไปแล้วก็นั่นไปนำเนาะ สีอันเฮามาย้อมมันสีย้อมผ้าบ่
สีนมกก
โอ้สีย้อมกกต่างหากว่ามันสีย้อมผ้าเนาะว่าสีมัดมีมันบ่
สีมันมีต่างหาก
โอ้นี่สีย้อมกกต่างหาก เก็บปลายนำเก็บปลายไปนำให้มันแหน่เนาะ กำลังเป็นลายจ้ะ จ้าเลือกเอาได้จ้าเดี๋ยวกำลัง
ลาถ่ายทำอยู่
เบิ่งเพิ่นตำสาดอยู่จ้า
ลาถ่ายทำอยู่ โอ้ ของขอหายหมดเลย
เลือกเอาโลดจ้ายาย
เลือกอารมณ์
ตำสาดอยู่
โอ้โอ้โอ้ ไหนไหน ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน ไหนไหนไหนอะโยกเยกโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆนั่นนั่นจริง อะโยกเยกกันลูก โยกเยก
แน่นดีปัญญังเนาะ ที่แรกว่ามันเพิ่นตำไปแล้วก็มาตัดออกแล้วเย็บขอบจังไดมันก็อยู่ซั่นเนาะ
เล่มนี่มันโตนอกนะมัน เป็นผืนเป็นผืนเลย ผืนใหญ่เขาต้องใส่จักเย็บ เย็บนิ่มหน่อย มือเขาเอาของเจ้าไปเอาบ่
ทางแล้วก็เราเอาไปโลด
เลยค่ะ
ใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โอ้นี่เป็นไร่แล้วจ้ะนี่ ไร่งามแล้วจ้า เป็นไร่แล้ว
กินนะกิน กินจ๋าไปอาบน้ำไปหนาวหนาวอย่างนี้ลูกไป
ไปอาบน้ำบ่ได้จ้าหนาวจ้า
อาบน้ำไหมลูก ไปกินอาบน้ำไหมลูก เอ๊ะมาโยกเยกทางนี้เร็ว
โยกเยกโยกเยก ก็พอได้อยู่จ้ะ ปีนี้มันก็ถือว่าฝน ดีอยู่เด้
นางระวังไม้ในหล่นใส่
ระวังไม้นะลูกนะ
มานี่มา มาหาทวดเร็ว
หาขวดปะ หาขวด มันเตะขาเบิ่น ขาเพิ่นเตะ
มันได้แต่ของเล่น
อยากได้ของแหละ
เห็นของเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
ตึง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 
นั่นนั่นนั่น แรงมันโอ้โห
ตึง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 อุ้ยอุ้ยแข็งแรงแฮงกระโดดตึ๊บตึ๊บเลย
แข็งแรงให้กระโดด
กระโดดตึ๊บตึ๊บเลย อยากยางละอยากยางละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มักย่องวะนี่มักย่องวะนี่ฮะมักย่องวะนี่ จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ได้จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามได้ด้วยจ้าครูน้อย101จ้า บายบาย
ไปเอา